เพื่อผมจะออกจากป่านะครับ เรารีบไปกันดีกว่าพี่ๆ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผม PEE ชมป่านะครับ วันนี้เนี่ยผมก็อยู่ป่าเป็นวันที่3แล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ออกจากป่าเลย แต่ก็ยังดีที่ผมเอาเสื้อมาเปลี่ยนนะ มันมีลำห้วยให้ผมได้ไปอาบน้ำนะครับ ก็ตอนเนี้ยมันคือถึงเขตของไอ้หงพลายแล้วนะ ที่พระราชาได้บอกผมไว้ ผมก็ไม่รู้นะพี่ๆว่าผมจะเอาอะไรนะแร่ดำทมิฬมาได้หรือเปล่า แต่ช่วยให้พี่ๆเนี่ยช่วยฝากเป็นกำลังใจให้กับผม PEE ชมป่าด้วยนะครับ ก็ผมจะไม่เสียเวลาแล้วนะครับแต่ผมเนี่ยเหมือนจะมีเบาะแสนะ พระราชาได้บอกกับผมว่ามันอยู่ตรงหินก้อนไหน แล้วก็ลักษณะรูปพรรณมันเนี่ย มันเหมือนเป็นก้อนหิน แล้วก็จะมีนิลแวววับอยู่นะพี่ๆ ก็เดี๋ยวเราจะไปกันเลยดีกว่า แต่ก่อนจะไปนะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผม PEE ชมป่าด้วยนะครับ ส่วนคนที่มาดูคลิปผมเป็นคลิปแรกก็ฝากพี่ๆเนี่ยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับไปเราไปเจอกันในคลิปกันเลยครับ Let's go ก็ตอนนี้นะครับ ก็ผมก็จะเดินทางต่อเลยนะ แต่ผมคาดการณ์ว่ามันไม่ไกลแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยผมก็ได้มาดูวีแววไปรอบหนึ่ง ก็ผมก็ต้องใจแข็งมากๆเลยนะครับ ก็คือรอบที่แล้วเนี่ย ใจผมเนี่ย คือเกือบไม่ไหวนะครับ คือเหมือนที่ท่านบอกจริงๆ ภาพลวงตาเนี่ย มันมีจริงๆนะครับ อันนี้ไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับ แบบผมบอกเลยว่า สุดยอดครับ ก็คือตอนนี้ก็จะมืดแล้วด้วย ท่านก็ไม่รู้เป็นยังไงนะครับ ให้ผมมาเอาตอนมืด เพราะว่าตอนเช้าเนี่ย ท่านบอกว่าแร่เนี่ย มันจะไม่มีประสิทธิภาพหรือไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยต้องมาเอาตอนมืด แต่ผมอะได้เจอพิกัดหรือที่ไว้แล้วนะครับ ก็ท่านบอกว่า ไฟชายเนี่ยไม่ต้องเปิดด้วยนะ ก็โห น่ากลัวมาก โอ้ยรอยอะไรไม่รู้นะครับพี่ๆรอยอะไรไม่รู้นะ รอยอะไรไม่รู้นะครับ รอยเนี่ยเต็มไปหมด แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นรอย หมูป่าหรือเปล่าที่มาคุยเคลียร์แบบนี้ ผมก็ไม่แน่ใจ ว่ามันเป็นรอยหมูป่าหรือว่า รอยของ ตัวอะไรที่มาคุยเคลียร์แถวนี้นะครับ ก็แถวนี้มันเป็น เขตของ เจ้าหงพายนะ อาจจะมีซากศพหรือตัวอะไรบางอย่าง อยู่แถวนี้ โอ้ยรอยเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ก็โอเคครับพี่ๆ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปรับชม เราจะไปลุยกันต่อเลยพี่ๆ เฮ้ย ผมเหมือน จะเห็นอะไร วิ่งผ่าน หรือว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับพี่ๆ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน พอตอนนี้เราอยู่ในเขต ป่าภาพลวงตาแล้วนะครับ ก็ เมื่อกี้เหมือนผมเห็นมันวิ่งไปข้างหน้านะแต่ผมไม่อยากจะบอกพี่ๆนะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย ผมก็สะดุ้งเหมือนกันนะ โอเค ผมว่าไม่น่ามีอะไรละเดี๋ยวเราจะ เดินทางกันต่อเลยครับ ก็มืดมากพี่ๆผมต้องขออภัยด้วยคือตอนเนี้ย ภาพมันเนี่ยคือมืดมัวมากนะครับ <sighs> สยองมาก แล้วผมจะ ขอ ตัดภาพก่อนดีกว่าตอนที่ไปเจอ นิน ดำทมิฬแล้วนะครับก็คือ ช่องที่ไปเอานินดำทมิฬนะครับโอเคพี่ๆ ขอปิด คลิปไปก่อน ก็ตอนนี้นะครับพี่ผมก็มีไฟฉายอยู่ลูกเดียว ก็คือ ผมมองมาก่อนเมื่อกี้ผมก็ เจอทางที่ เราจะ ไปเอาแร่ดำทมิฬได้แล้วนะครับ ก็คือเมื่อกี้ผมแค่เข้าไปนะยังไม่ถึงที่หมาย ก็เห็นอะไรวิ่งผ่านไปละแต่ท่านบอกว่ามันเป็นแค่ภาพลวงตา ใจเราต้องนิ่งจริงๆนะครับ ก็มาเอาตอนเช้าก็ไม่ได้ด้วยนะไม่รู้ว่า มันเป็นเหตุผลอะไรนะแต่ท่านบอกว่ามันเป็นของขลังมากๆที่จะให้ท่านคด แต่ผมก็ ต้องเอามาให้ได้นะผมต้องทำให้เต็มที่นะครับพี่ๆ เพื่อท่านคด <coughs> มันผมจะได้ยินเสียงนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมหลอนเบงหรือเปล่า แต่คือตั้งแต่ผมเข้ามาเนี่ยคือเสียงมันเนี่ย เยอะมากเลยนะครับ ก็ ไม่รู้ว่า เหมือนมีเสียงอะไรเนี่ย แค่ต้นไม้เขย่านะครับ เสียงเนี่ยมันเข้ามาในหูผมเลยนะครับ ไม่รู้ว่าพี่ๆจะได้ยินหรือเปล่า พี่ๆได้ยินหรือเปล่าครับ โอเค มาผมไม่กลัวหรอก ไปเราลุยกันดีกว่า ผมก็อธิษฐานให้เหล็กไหลเนี่ยช่วยผมนะ ไปพี่ๆเราจะไปเอาหินนิลกัน ลุย ไป เราไม่ต้องกลัวนะ เราก็เดินทางกันต่อเลยครับพี่ๆ แต่ หงพาย เห็นราชาบอกว่า มันเป็นผู้ชายนะครับ มันก็ เคย เป็นคู่ปรับของพระราชานะครับ พี่ๆได้ยินหรือเปล่า แต่ผม เราจะไม่สนใจนะครับ เราจะไม่สนใจนะ เพราะว่า ไป เดินดีกว่า ก็ ตอนนี้ ก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้นะก็ เสียงอะไรไม่รู้นะครับคือ ดังมาก ไปเราจะไม่สนใจ เสียง โอ้ยเกือบล้ม เราก็จะไม่สนใจนะครับ ในป่าเนี่ยก็ มีทั้งสัตว์มากมาย ก็นี่ก็ อยู่ข้างบนแล้วนะมันยังไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ พี่ๆได้ยินไหมครับ มันบอกว่าให้ออกไป เสียงอะไรวะ เฮ้ย อยู่ในป่าห้ามทักผมก็ลืมไป ป่ะ เราก็เดินทางกันต่อ ป่านะคือมีช่องให้เราไอ้นี่น้อยมากเลยนะครับที่จะมีแสงสว่าง แต่ทางเนี่ยมันก็
ออกไปจากป่ากู
ไม่ เราจะไม่สนใจ พี่ เราจะไม่สนใจ ตอนนี้คือเสียงเดินเนี่ย
ออกไปจากป่ากูเดี๋ยวนี้
รอบตัวผมเลยนะครับ ก็มี เหมือนเสียงพูดตลอดเวลา เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ตอนนี้ผมก็ต้อง ใจแข็งมากๆเลยนะครับถ้าผมไม่ใจแข็งเนี่ย ยังไงผมก็ไม่รอดนะ พอราชาบอกว่า ถ้ากลัวแม้แต่นิดเดียว ก็คือ ขิด มา บังวะ เหมือน มันจะอยู่แถวไหนนะ ผมเนี่ย เหมือนจะเจอรู ที่แร่เนี่ยอยู่แล้วนะครับ เสียงอะไรก็ไม่รู้
ออกไปจากป่ากู
พี่ๆได้ยินไหมครับ ก็คือ ตอนนี้รอบตัวผมเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอสลับเป็นกองหน้า ดีกว่าครับพี่ๆ โอเคพี่ๆ เดี๋ยวเราเนี่ย จะหยิบของเหมือนมันอยู่ในรูถ้ำนั้นนะ ก็ไม่รู้ว่า มันอยู่ลึกหรือเปล่า ก็ไม่รู้ว่าในรูนั้นมีอะไรด้วยนะครับ ไงดีครับ หยิบเลยไหมครับ ผมขอสลับเป็นกล้องหน้าเพื่อให้พี่ๆเห็นว่า เหงื่อเนี่ยแตกเต็มตัวเลย ได้แล้วเว้ย ได้แล้วพี่
ของกูคืนมา เอาของกูขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นมึงตาย เอาของกูขึ้นมา
ได้แล้วนะครับ
เอาของกูขึ้นมาเดี๋ยวนี้
อยากได้ก็มาเอาสิวะ มาได้เสียงไม่เห็นมากับตัวเลยวะ
กูเอามึงตายแน่
มึงมามึงมา ไอ้ห้องผายเอ้ย
ของกู เอาของมา มึงวางของกูลงเดี๋ยวนี้ มึงวางอยู่นี้
มึงมาเลยถ้าแน่จริงอ่ะ มากูจะยืนตรงนี้เลย พี่
มึงเอาของมา
ปากมันดีจัดเลยนะไอ้ห้องพายเนี่ย
กูจะเป่าไปแล้ว ออกป่านี่ไม่ได้
ยังไงกูก็ออกได้เว้ย ไปเรารีบเดินกันดีกว่า
ที่นี่ มึงตาย เอาของกูคืนมา ไม่งั้นมึงตาย
ภาพลวงตา เสียงเราได้ยินก็อาจจะเป็นภาพลวงตาพี่
มึงเอาของมา
รีบเดินดีกว่ามันเป็นภาพลวงตาทั้งนั้นแหละ
มึงเอาของมาเดี๋ยวนี้
เราอาจจะแค่โดนมนต์เราต้องรีบ คือตอนเนี้ย
จะรีบไปไหน เอาของกูคืนมา
มึงมาสิ กูทนไม่ไหวแล้วนะมึงแปลงกายมาเป็นตัวตัวดิกูจะซัดมึงให้ร่วงเลย คือตอนนี้มันไม่ปล่อยผมเลยนะพี่ๆ มันไม่ปล่อยผมเลย ถ้าผมให้ดูไหม
จะรีบไปไหน ของคืนมา
มึงมาสิ มึงอย่ามาแต่เสียงเลยไหมกูขอร้องละ พี่ๆเห็นเงาไหม ผมขอสลับเป็นกล้องหลังดีกว่า มืดมากพี่ๆมืดมากผมบอกแล้ว
คิดว่าจะเอาง่ายเหรอ
มืดมากตอนนี้
มึงคิดว่ามีของดีกูจะทำอะไรไม่ได้เหรอ กูจะให้โอกาสมึง เอาของกูวางไว้แล้วมึงก็หนีไปซะ
มันก็คงไม่ได้หรอก เพราะกูก็ได้รับหน้าที่มาเหมือนกัน
บังอาจ
มึงลงมามึงลงมา มึงลงมาให้กูเห็นตัวนี่มา
มึงเอาของกูไปเก็บ
มันไม่สนใจ มันจะไม่สนใจแล้วนะครับ
คิดว่ามึงจะเอาง่ายๆเหรอป่าเนี่ย
กูก็ออกได้แหละกูบอกเลย กูไม่กลัวพวกมึงด้วย ไม่ต้องสนใจนะครับ ถ้าพ้นเขตนี้ก็ น่าจะออกจากป่าได้แล้วนะครับ ก็คือออกจากเขตไอ้หงพายแล้วนะ คือกล้องหลังเนี่ยมันมืดมากผมไม่อยากให้ พี่ๆไม่อยากให้พี่ๆดูนะ ผมอยากจะให้เป็นกล้องหน้ามากกว่าเพราะว่า
มึงจะไปไหน
มันจะเห็นหน้าผม อุ๊ย ตอนนี้คือเหมือน
ต้องตาย
ผมเนี่ยเดินวนนะพี่ๆผมเดินวนอยู่ 2-3 รอบละ ผมเดินวน
มึงมาแล้วลูกกูได้ไง มึงมาผิดที่หรือเปล่า
อืม มา
เอาของกูคืนมา
ผมเดินวนแบบนี้ผมว่าผมออกไม่ได้แน่ๆเลยครับ
ไม่งั้นมึงตาย
ผมว่าผมต้อง ให้เรื่องอะไรช่วยผมละ
ของกูวางไว้ แล้วมึงก็กลับไป
ผมสลับเป็นกองหน้าดีกว่าไอ้พวกนี้นี่มัน
ไม่งั้นมึงจะมีอันเป็นไป
ผมขอสลับเป็นกองหน้าดีกว่าพี่
กูให้โอกาสมึงแล้วนะ
พี่เห็นไหมครับคือถ้าใช้กล้องหลังเนี่ยคือจะมืดเลยนะเพราะว่าในป่าเนี่ย มัน ผมต้องใช้เหล็กไหลช่วยแล้วนะครับ
เอาของกูมา
เพื่อผมจะออกจากป่านะครับ เรารีบไปกันดีกว่าพี่ๆ เสียงนี้แม่งยังหล่อนเลย เฮ้ย เหมือนผมจะจำทางออกได้แล้วนะครับ ผมขอรีบวิ่งไปก่อนนะครับพี่ๆ ตอนนี้นะครับพี่ๆ กว่าจะออกจากป่าได้ ตอนนี้ผมไปเอาเหล็กไหลนี้เหมือนผมโดนดึงมือเลยนะครับ ก็เสียงพวกนั้นแค่อาจจะเป็น ไอ้พาย ไอ้หงพายที่ทำให้ผมได้ยินหรือ ทำให้ผมเห็นคนวิ่งไปวิ่งมา แต่ตอนนี้ก็คือผมเนี่ยได้ใช้เหล็กไหลเนี่ยช่วยผมแล้วมันเนี่ยได้กรีดร้องอย่างทรมานมาก ไม่รู้มันจะแค้นผมหรือเปล่านะครับ พี่ๆ แต่ตอนนี้ผม ออกมาจากเขตมันได้ละ ผมต้องเดินไปอีกหน่อย ถึงผมจะไปนอนได้ และพรุ่งนี้เช้า ผมก็ น่าจะต้อง เอาเหล็กไหลเนี่ย ไปให้ท่านราชานะครับ ท่านราชาเมืองลับแล ท่านน่าจะรู้แล้วแหละ ว่าผมเอามาได้แล้ว เพราะที่ท่านมารอบนั้นเนี่ยท่าน เอาไปไม่ได้นะ เพราะไอ้หงพายเนี่ยเป็นคู่ปรับของท่านนะครับ เนี่ย เหมือนมันคืออะไรพี่ๆแร่นิลดำทมิฬอะไรเนี่ย เหมือนจะมีเงาๆด้วยนะ ผมก็ยังไม่ได้ออกจากป่าผมก็ไม่รู้อะไร ผมอยู่มา3 วันละ กว่าผมจะมาหาที่นี่เจอ ก็ดีที่ผมตอนเช้านะผมไปเซอร์เวย์ก่อนนะว่า มันอยู่ประมาณไหน แต่ไอ้แร่เนี่ย จะออกมาตอนกลางคืน ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร โอเคครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็เดี๋ยวเราเจอกัน คลิปหน้านะครับพี่ผมขอไปหาที่นอนเพื่อพรุ่งนี้ผมจะไปหาราชากันครับ เจอกันใหม่ครับ